'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว วันนี้มาดูผลการแข่งขัน ONE 170 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ พี่น้องเอ้ย มันคักมันแน่ เมื่อคืนนี่หลายคู่เลย ซัดกันนั่งพับเพียบเนี่ย กองก้นจูดกูดเนี่ย เมื่อคืนนี่หลายคู่เลยพี่น้อง มาไล่เรียงกันว่ามีคู่ใดกันเนี่ย เฮาเริ่มคู่สำคัญสำคัญ สุริยันเล็กพบกับทานซินนะครับ คู่นี้เป็นไอ้หมัดเขวี้ยงควาย เจอกับทานซินจากพม่านะพี่น้องเอ้ย ตอนชั่งน้ำหนักนี่ ขึงขังกึงจึงกังจัง ท่าหัวสิโขกคือ บ่ตีอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย สามนับแล้วเมื่อคืนนี่ <laughs> ถืกยุติการชกไปเลย เจอไอ้หมัดเขวี้ยงควายขว้างเอา กองอ้อเยาะนั่งพับเพียบเนี่ย สักพักก็ลงไปคุบกบเนี่ย กรรมการก็ยุติการชกตั๊วพี่น้อง เปิดเกมมาเตะขาสุริยันเล็กนี่เกือบไปกันละเอา <laughs> ขาเป๋เข้ามุมเลยยกแรกก็ได้ เจอของเขาเตะเข้าไป ของพม่าแฮงเติบอยู่เด้ อ้าว หมดยกแรก ทานซินได้เปรียบอยู่นิดๆ พอเริ่มยกสอง ทานซินเริ่มได้ใจไล่เตะขา แต่ว่าไอ้หมัดเขวี้ยงควายก็ทนเหลือเกิน ตั้งรับแล้วก็สวนกลับ เจอหมัดเข้าไปทานซินถึงกับกองอ้อเยาะเลยพี่น้อง แล้วสุริยันเล็กก็ตามซ้ำ ทำให้ปิดเกมไปได้ โดนไปสามนับ กรรมการยุติการชก ให้สุริยันเล็กเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนคู่ที่สองของนักชกไทยนั้นคือ สินสมุทร ส.กลิ่นมี โอ้ เอาคว้าแมนแดนสยามตัวนี้ อ้าว คือเท่แต่ละ อ้าว ทรงผมแม่ง แต่ว่าก็แพ้ดูแต่ช่วงหลัง แพ้สองนัดซ้อนแล้วนี่ล่ะ สินสมุทรก็เลย นัดนี้เอาดีๆ เด้อ อ้าวเด้อ อย่าแพ้อีกเด้อ แจ้งเกิดเด้อ นัดนี้ก็เลย เป็นการเจอกันระหว่างสินสมุทร ส.กลิ่นมี นักชกไทย พบกับนาเซต ทูจิโร่ เริ่มมาก็ลุยกันเลยพี่น้อง ยกแรก สินสมุทร ส.กลิ่นมี ต่อยขวาเปี้ยงเดียวลงไป โอ้ ทูจิโร่ลงไปกองอ้อเยาะให้กรรมการนับอีกแล้ว ป๊าด ไฟต์นี่แม่สินสมุทรแม่ คือท็อปฟอร์มแต่เอา บ่ร้อนเงินบ่ โอ้ย โบนัสนี่หลายเด้มื้อนี้ 50,000 เหรียญนี่ ท่องไว้เอา ท่องไว้เอา ไล่ซัดมันเข้าไป หลังจากนับแรกลงไป กรรมการก็ให้โอกาสชกต่อ สินสมุทรก็ไม่ปล่อยให้รอนาน เดินเข้ามาต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าไปอีก ลงไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้มานอนบ่ อ้าว หาหม่องนอนคักเนาะโตกันเลย เพราะก็ยกแรกนี่นี่แม่ พอโดนไปสองนับแล้ว กรรมการก็ให้ชกต่อ แต่ว่าสินสมุทรไม่ยอมทิ้งโอกาสทอง ไล่ต่อย ไล่ฟันศอก สุดท้ายก็ได้ฟันศอกเปี้ยงเดียวเข้าไป จบเลยครับพี่น้อง ลงไปกองอ้อเยาะตามฟอร์มเหมือนเดิม เป็นอันว่าสินสมุทรคว้าชัยชนะไปได้ และได้รับโบนัส 50,000 เหรียญไปครองแบบสบายหวานเจี๊ยบเลยเนาะ อาวเอ้ย มื้อนี้เจอหมู่คือไดดอก แต่ว่ามื้อนี้ก็ดุดันเติบด้วยล่ะอาว ดีใจนำเด้อ แจ้งเกิดอีกรอบแล้วเฮา คู่ต่อมาเป็นนักชกไทยอีกราย โจ ณัฐวุฒิ พบกับแบมบาร่า กุยาเต้ จากประเทศฝรั่งเศส เปิดเกมมา โจ ณัฐวุฒิก็เดินเตะขา แต่ก็โดนสวนหมัดมาจังๆ หลายคราว เอาดีเด้อจารย์โจเอ้ย นัดที่แล้วก็ถืกศอกเขากอง อย. มาแล้ว นัดนี้เกิดให้ได้เด้อเฮา กุยาเต้นั้นรูปร่างสูงใหญ่ และมีทีเด็ดอยู่ที่หมัด สักพักพูดยังไม่ทันขาดคำ โจ ณัฐวุฒิก็ลงไปกองอีกแล้ว โอ้ย คือคางปอด อ้าว ช่วงนี้ถืกหมัดถืกศอกบ่ได้เลยเนาะ กอง อย. อีกแล้ว มื้อนี้สิมานอนอีกแล้วบ่ มื้อนี้ก็เลย หลังจากโดนนับแรกไป โจ ณัฐวุฒิก็พยายามตั้งสติกลับมาสู้ แต่ว่ากุยาเต้ก็ไม่เปิดโอกาสให้โจอีก เดินเข้าไปต่อยเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างลงไปอีกแล้ว หลังจากโดนไปสองนับ โจ ณัฐวุฒิก็พยายามจะสู้ แต่ว่ากุยาเต้ก็เข้ามาปิดเกมได้อย่างง่ายดาย และชนะไปในยกแรก โอ้ย อาวเอ้ย โจ มาตีทีละยกนี่บ่อาว หากินบ่ส่ำนี่บ่อาว โอ้ย แต่ว่าก็สู้เต็มที่แล้วนะเฮาก็เลย แต่ว่าคางนี่ตีเปาะเหลือเกินช่วงนี้ โดนเป็นลงโดนเป็นกองเลยอาวเอ้ย ช่วงหลังนี่แพ้น็อกติดต่อกันสองไฟต์แล้วเด้ออาว ไฟต์หน้าเอาดีเด้อ กลับมาให้ได้เด้ออาจารย์โจเอ้ย เป็นกำลังใจให้คือเก่านั่นละ และแล้วนักชกจากฝรั่งเศส แบมบาร่า กุยาเต้ก็เป็นฝ่ายชนะไปในยกแรก มาดูคู่ต่อมาเป็นนักชกไทย ระหว่างเสกสรร อ.ขวัญเมือง คนไม่ยอมคน พบกับนักชกจากประเทศพม่า ซอลินอู โอ้ย มนุษย์เหล็กตัวนี้ อาวเอ้ย คางหินของแท้ตัวนี้ โอ้ หน้าตามันคือกันเนี่ย อ้าว มันฝาแฝดมาเจอกันบ่นี่ เจอกันแล้ว คนเหล็กเจอคนเหล็กบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่กันมุ่นอาญาบ่น้อมื้อนี้เนาะ เปิดเกมมา นักชกจากพม่าก็เดินเข้ามาต่อย ส่วนเสกสรรนั้นก็เตะก็ต่อย ฟันศอกสวนเป็นระยะระยะ โอ้ ใส่กันกว้าง อย. บ่น้อคู่นี้เนาะ ต่างคนต่างต่อย ต่างคนต่างบวก ฟันศอกแลกกันเป็นระยะระยะ กอดคอก็ไม่ยอมแยก จะใส่กันอย่างเดียวคู่นี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย แลกเดือดกันเต็มที่ แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครต่อยใครลงได้ เพราะว่าทรหดอดทนทั้งสองคน เรียกได้ว่าแรดเรียกพี่ทั้งสองคน จบเกมเป็นอันว่าเสกสรร อ.ขวัญเมือง เป็นฝ่ายชนะคะแนนนักชกจากประเทศพม่า ซอลินอู ไปได้อย่างขาดลอยและเป็นเอกฉันท์ อดโบนัสเลยเนาะ อ้าว น็อกกันบ่ได้ แต่ว่าก็ใส่กันเต็มที่แล้ว เสกสรรก็พยายามสิน็อกอยู่ดอก แต่ว่ามนุษย์เหล็กจากประเทศพม่านี่ทนโพด อาวเอ้ย ถืกศอกถืกหยังเสยตุ้ยอยู่นี่แหม โอ้ย โอ้ย บ่ได้ดอก บ่ได้แดกดอกเฮามื้อนี้ โบนัสก็ได้ บ่เป็นหยัง เอาไว้หากินไฟต์หน้าก็ได้ เฮาคนบ่ยอมคนอยู่แล้ว อาว คู่ต่อมาเป็นรองคู่เอก ระหว่างนิโค คาเรโล นี่คือนักชกที่กำลังจะชิงกับซุปเปอร์เล็ก แต่ว่าซุปเปอร์เล็กมาถอนตัวก่อนเพราะอาการบาดเจ็บ วันนี้ทางวันจึงประกบให้เจอกับสุดยอดดาวรุ่งจากวันแชมเปี้ยนชิพ นั่นก็คือนาบิล อานานนั่นเอง โอ้ ไอ้หมัดยางยืดตัวนี้ อ้าว โอ้ย ลูฟี่เมืองไทยตัวนี้ สูง 195 ปานนี้เว้ย มาโลด อ้าว บ่ย้านหรอก ผู้ใดก็ได้ สิซัดกวางอ้อยอเบิดละมื้อนี้ คู่นี้เป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาล ถ้าใครชนะจะได้ครองเข็มขัด และก็มีสิทธิ์ไปชิงแชมป์ตัวจริงกับซุปเปอร์เล็ก แมตช์นี้จึงสำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ใส่กันให้เต็มที่ไปเลย เปิดเกมมาเป็นทางด้านราชันแดนเหนือ อย่างนิโค คาริโล เดินเข้าใส่ต่อยหมัดเตะขา แต่ว่านาบิลก็มีจังหวะดักเตะ ดักต่อยเป็นระยะระยะ และแล้วช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น นิโคเดินเข้าไปต่อย แต่ว่าเจ้าหมัดยางยืดเมืองไทย ดักต่อยหนึ่งสอง นิโคลงไปกองอ้อเยาะให้กรรมการนับเลย โอ้ย อ้าว สุดยอดจ้า โอ้ย ลูฟี่เมืองไทยกูมาแล้ว มาแล้ว อ้าว มาแล้ว อ้าว โอ้ย บ่มีแต่เข่าดิ อ้าว หมัดกะคมนี่ เห็นจ่อยๆ จังซี่ แห้งๆ จังซี่ บ่มีกล้ามมึงอีห่วย น็อกมาหลายแล้วเด้อ อ้าวเอ้ย คิดว่าเจ้ามีหมัดผู้เดียวบ่นิโคเอ้ย เป็นได้ เจอของข่อยเข้าไป กองอ้อเยาะ แต่ว่านิโค คาริโลก็ลุกขึ้นมาได้ ให้กรรมการนับหนึ่งในครั้งแรก นิโคลุกขึ้นมางัวเงียงัวเงียว่า โอ้ย กูถืกอีหยังเอา <laughs> อีหยังแวบๆ เมื่อกี้ กูคือกวางอ้อเยาะวะ โอ้ย ตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อน แต่ว่าไอ้หมัดยางยืดไม่ปล่อยโอกาสทอง เดินเข้าไปต่อยซ้ายต่อยขวา นิโคพยายามตั้งสติและกัดฟันสวนเข้าไป แต่นาบิลก็ไม่เปิดโอกาสให้ โดยเตะขวาเข้าไปก้านคอ โอ้ย อ้าวเฮ้ย มาจังเนี่ยแม่ ก้านคอดอกนี่แม่ โอ้ย เกาะลงพร้อมเนี่ยนี่ โอ้ย ปานเกาะเคียกล้วย อ้าวเอ้ย กวางอ้อเยาะอีกแล้ว นิโคก็เลย แต่ด้วยความฟิตและท่าทรหด นิโคก็สามารถลุกขึ้นมาได้ ขนาดโดนก้านคอจังๆ ดอกนี้ หลังจากกรรมการอนุญาตให้ชกต่อ ลูฟี่เมืองไทยก็จัดการไล่ถลุงต่อยซ้ายต่อยขวา ต่อยซ้ายต่อยขวา ลงไปกองอีกแล้ว โอ้ย นิโคเอ้ย ฟิตมาตั้งโดนว่าสิมาชิงแชมป์ก็บ่ได้ชิงแชมป์ มาชิงแชมป์เฉพาะกาลก็เจอของใหญ่เข้าไป โอ้ย อ้าวเอ้ย เสียใจนำอยู่ดอกนัดนี้ก็ได้ นาบิลของแท้ครับ โอ้ย บ่คิดว่าสิเก่งปานนี้ อ้าวเอ้ย เห็นสูงสูงเก้งก้างจังซี่ ว่ามันสิมีแต่เข่า โอ้ย ที่ใดแท้ หมัดกะหนักเด้อ อ้าวเอ้ย แถมเตะก้านคออีกต่างหาก <laughs> เฮ้ย นิโคเอ้ย เอาไว้โอกาสหน้าเด้อ อ้าวเด้อ บาดนี้นี่ นาบิลสิเข้าไปชิงกับซุปเปอร์เล็กแล้ว เป็นอันว่านาบิลชนะไปในยกแรกอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และก็พลิกล็อกมโหฬาร โอ้ ย ว่ามันสิบ่รอดแม่อาวไฟต์นี่แม่ โอ้ย สุดยอดแล้ว แจ้งเกิดแล้ว ซุปเปอร์เล็กนั่งเบิ่งอยู่นี่ โอ้ย หนาวขี้เลยนะ อ้าว เห็นฟอร์มเก่งปานนี้แม่ ไฟต์หน้าเจอซุปเปอร์เล็กนี่ จักไผเป็นไผละอาวเอ้ย เป็นอันว่านาบิล อานาน ชนะนิโค คาเรโล และก็ได้แชมป์เฉพาะกาล ได้สิทธิ์ไปชิงกับซุปเปอร์เล็กต่อไป คู่ต่อมาเป็นคู่เอกไฮไลท์ของคืนนี้ นั่นก็คือตะวันฉาย พีเค แสนชัย พบกับซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ มาแล้ว มาแล้ว คู่เอก โอ้ย ถ่าจนเบิดคืน บางคนหลับไปสองตื่นแล้วก็หัวก็ชกนี่ล่ะพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง อดเอา ไหนๆ ก็ถ่ามาแล้วนี่ มาแล้วคู่ของแท้เขา เปิดตัวมาด้วยความเร้าใจทั้งสองฝ่าย เริ่มเกมขึ้นมา ซุปเปอร์บอนเดินเข้าเตะซ้ายเตะขวา แต่ว่าหมดยกแรกลงไป สูสีดูดีมาก มองไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร พอยกที่ 2 เริ่มขึ้นมา ซุปเปอร์บอนก็เปิดเกมรุกมากขึ้น โดยเดินเข้าไปบุกต่อย บุกเตะ แต่ว่าแข้งซ้ายของตะวันฉายก็ทำงานเป็นระยะระยะ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อซุปเปอร์บอนเดินเข้าไปเตะแล้วไปต่อย แต่ว่าตะวันฉายดักด้วยฮุกซ้าย ลูกนี่แม่ อ้าว เซแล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 ออกมาเลย เซแลแลแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว อาการออกแล้ว ตะวันฉายเดินเข้ามา ต่อยซ้ายต่อยขวากองออยเลย อ้าวเอ้ย ว่าแล้ว ว่าแล้วจะคุยหลาย เจอเป็นไง อ้าว มีหมัดผู้เดียวบ่ ตะวันฉายว่า หมัดข่อยก็มีเด้ อ้าว ของแท้นี่หนักบ่ เป็นไง เป็นไง ลุกบ่นี่ ลุกขึ้นบ่นี่ หลังจากลงไปโดนนับแรก ซุปเปอร์บอนก็พยายามตั้งสติจะขึ้นมาสู้ และจะสวนด้วยศอก แต่ว่าหมัดของตะวันฉายชุดต่อมาก็มาแบบไม่ต้องให้เรียกหา ต่อยซ้ายต่อยขวาระดมต่อยเข้าไป ลงไปกองอีกแล้ว กรรมการเข้ามานับเป็นนับที่ 2 แล้วก็ปล่อยให้ชกต่อ แต่ว่าตะวันฉายก็คือตะวันฉาย ไหนเลยจะปล่อยโอกาสทองเช่นนี้ให้รอดไปได้ บุกต่อยซ้ายต่อยขวา กองออยอีกแล้ว ไฟต์นี้เด็ดขาดเลยจานเอ้ย โอ้ย บ่ต้องมาแก้มือดอก นัดหน้าไปป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งให้ได้เด้อ ตะวันฉายเขาไปเอาแท้แน่นอน เขาเห็นแล้วนี่ เขาเห็นช่องแล้วนี่ เอ้ย หากินง่ายเลยไฟต์นี่ เป็นอันว่าไฟต์นี้ตะวันฉายสามารถย้ำแค้นซุปเปอร์บอนไปได้ แต่ไฟต์นี้ชนะด้วยฟอร์มอันเด็ดขาด คือสามารถน็อกได้ในยกที่ 2 คาดว่าไฟต์ต่อไปตะวันฉายจะไปล่าแชมป์คิกบ็อกซิ่งจากซุปเปอร์บอน เพื่อล่าเข็มขัดเส้นที่ 2 มาครอบครองไว้บนบ่าทั้งสองข้างให้จงได้ เป็นไดล่ะอาวเอ้ย ซ้อมมาตั้งโดนตั้งนาน ความพร้อมฟิตเต็มที่ ชนะ 100% นี่ บอกแล้วอย่าคุยหลาย ตะวันฉายบ่มักคนคุยเด้อาว นัดนี้เป็นได ถืกน็อกอีกแล้ว ซุปเปอร์บอนนี่เก่งอยู่ดอกครับผม มีอาวุธหลากหลายในการต่อสู้ แต่ว่าจุดสำคัญคือคางเปราะครับพี่น้อง โดยเฉพาะคางนี่โดนเป็นลงตลอดเลย บ่ว่าสิโดนซิงกิด โดนกิกอเลียนซัดมา คือว่ากองอ้อยอเบิด จุดอ่อนที่ปลายคางละ นัดนี้หวังมาสิมาต่อยหมัดเขา เจอหมัดสวนเข้าไปกองอ้อยอเลยบัดนี้นี่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเฮาสิไปเสี่ยงไว้ไสล่ะ อ้าว ตะวันฉายคือว่าสิมาล่าบาดนั้นเหรอ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ อ้าวเอ้ย สิไปเสี่ยงไว้ไสบาดนี้ แชมป์เฮา โอ้ย บ่ไหวดอก สองไฟต์ก็แพ้แล้ว ไฟต์ที่สามเจอคิกบ็อกซิ่งก็คือเก่าล่ะ อ้าวเอ้ย บ่ได้ต่างจากมวยไทยปานใดดอก คันแพ้มันก็คือแพ้ล่ะ อ้าวเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ สิป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฮาได้จั่งใดดีล่ะ อ้าว สิบ่ได้แขวนนวมซะบ่งานนี้ เป็นอันว่าไฟต์นี้ตะวันฉายสามารถชนะน็อกซุปเปอร์บอนไปได้ในยกที่ 2 และรักษาเข็มขัดแชมป์มวยไทยไว้ได้ และประกาศว่าจะล่าแชมป์คิกบ็อกซิ่งจากซุปเปอร์บอนมาครองให้ได้เป็นเส้นที่ 2 ด้วยฟอร์มของตะวันฉายนั้นน่ากลัวมาก คาดว่าเข็มขัดเส้นที่ 2 ไม่น่าไกลเกินเอื้อม วันนี้สามารถชนะน็อกไปได้อย่างเด็ดขาด และคว้าโบนัสไปได้ 50,000 เหรียญ เป็นอันว่าศึกวัน 170 นี้จบฉากอย่างสวยงาม และประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และขอเป็นกำลังใจให้นักชกทุกคนที่สร้างความสุขสนุกสนานในคืนนี้ พบกันใหม่ไฟต์ต่อไป วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ